จัดมาแล้วนะครับกับรวมรถเก๋งแฮชแบ็กห้าประตูนะครับทั้ง สาม รุ่นเลยนะครับมาในส่วนของคันแรกกันก่อนนะครับกับเจ้า Honda Jazz หนึ่งจุดห้า เอส ตัวนี้นะครับปี สองพันสิบแปด ไมล์หกหมื่นสองพัน นะครับราคาเพียง สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทฟรีดาวน์ผ่อน หกพัน บาทเท่านั้นนะครับตัวนี้ปรุงแต่งยางใหม่นะครับแม็กใหม่แล้ว ท่อก็แต่งด้วยนะครับต่อไปคันที่สองนะครับเป็น Mazda หนึ่งจุดสาม High Connect นะครับปี สองพันยี่สิบ ไมล์ห้าหมื่น กว่านะครับโฉมหน้าใหม่สวยๆแบบนี้เลยนะครับราคาเพียง สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทฟรีดาวน์ผ่อน หกพัน กว่าบาทเหมือนกันนะครับอ่าต่อไปในคันในส่วนของคันที่สามนะครับเป็น Toyota All New Yaris หนึ่งจุดสอง Entry นะครับตัวนี้ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ไมล์ สองหมื่นสามพัน นะครับราคาเพียง สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทคันนี้ลงแม็กแต่งยางแต่งแล้วก็ท่อแต่งด้วยนะครับตัวนี้ฟรีดาวน์ผ่อน หกพัน กว่าบาทเหมือนกันนะครับและส่วนของคันถัดไปนะครับคันสภาพเดิมๆเลยกับ Yaris นะครับ All New หนึ่งจุดสอง Entry ปี สองพันยี่สิบ ไมล์ หกหมื่นเก้าพัน ตัวนี้ราคา สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทฟรีดาวน์ผ่อน หกพัน บาทเหมือนกันใครสนใจคันไหนนะครับปัดขวาจิ้มลิงก์ใต้โปรไฟล์น้องฟิวได้เลยครับนี่